กะเหรี่ยงกลุ่มที่พี่อยู่เรียกว่าอะไรนะ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงโพลค่ะ
โพล
โพลเราเรียกตัวเองว่าโพล
โพล
ใช่ถ้าสมมติคนไทยเรียกเราอาจจะเรียกแบบกะเหรี่ยงอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าโปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราเรียกตัวเองอะเราเรียกว่าโพลเป็นภาษากะเหรี่ยงโพล
โพล แปลว่า
กะเหรี่ยง
<laughs> อยู่กันมานานเนี่ยฮะ
30 ปีแล้วค่ะตอนนี้อยู่ได้ เอาหมายถึงบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
<laughs> อ๋อ
พี่อายุ30 อ๋อ
ค่ะ จริงๆถ้าสมมติว่าเป็นบรรพบุรุษเนี่ยเคยเท่าที่อ่านนะคะถ้าเป็นหมู่บ้านเนี้ยอยู่มาประมาณ200 กว่าปีค่ะ
200 กว่าปีก็ยุครัตนโกสินทร์ต้นๆแต่ทุกคนมีบัตรประชาชนหมด
มีบัตรประชาชนหมดค่ะ
เป็นคนไทยหมดแล้ว
เป็นคนไทยหมดแล้ว
นี่คือหมู่บ้านห้วยหินดำ
หมู่บ้านห้วยหินดำ
มีคนอยู่เยอะไหมครับ
จริงๆถ้าเป็นหมู่บ้านห้วยหินดำนะคะหมู่เนี้ยจะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนกะเหรี่ยงอะค่ะแต่โซนเนี้ยเป็นโซนกะเหรี่ยงโซนกะเหรี่ยงนี้มีประมาณสัก70หลังคาค่ะ
แล้วคนไทย
คนไทยก็เท่าๆกันค่ะแต่ว่าจะอยู่ในโซนล่าง ใช่ค่ะเขาแยกเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะเขาแค่แบบว่าอาจจะวิถีชีวิตไม่เหมือนกันเขาก็เลยแบบแยกโซนแบบนั้น
อ๋อ
Black Coffee
Black Coffee Show ชนภาษากะเหรี่ยงพูดว่า
ทำไมรู้ว่าเมื่อกี้โชว์เนี่ยใช่ค่ะโชว์
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โช
พี่เดาปะคะ
ฮะ
พี่เดาหรือพี่รู้
เดา
เอาเลย
อยู่ดีก็พูดขึ้นมาเอง
<laughs> พูดว่า
แล้วเขาพูดว่าอย่างนี้จริงเหรอ
โชว์ใช่ค่ะ
โช
อืม
จริงปะเนี่ย
ชน ชนที่แบบว่าเหมือนรถชนอย่างเงี้ยค่ะ
เออโช
โชว์ใช่ค่ะ
เล่าต่อเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดูประชากรเท่าไหร่ในหมู่บ้านครับเนี่ย
อ๋อ สองโซนนี้มีประมาณสัก200กว่าค่ะ
อุ้ยน้อยมาก
300อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
น้อยมากนี่ผมเดินวันนี้เจอครบทั้งหมู่บ้านได้เลยนะเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรครับ
ทำเกษตรเป็นหลัก
อะไรอ่ะ
ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะปลูกมันสำปะหลัง
ข้าวโพดก็ไม่ดีมันก็เลื่อนลอยสิ
ใช่แต่ว่าใช่ค่ะแต่คนที่นี่เขาใช้ชีวิตแบบนี้มานานละแต่ว่าเริ่มมีแบบว่าเหมือนเกษตรแบบ
ใช่ปะ
ทางเลือกใหม่เหมือนกันนะคะเช่นยางพาราอย่างเงี้ยกาแฟอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราถ้าสมมติว่าเป็นส่วนตัวของเราเราไม่ได้ทำไร่ข้าวโพดไร่อะไรพวกเนี้ยค่ะ
พี่ทำอะไร
ทำปลูกสวนกาแฟ
สวนกาแฟ
เป็นคนขี้เกียจ ร้อนอ่ะถ้าทำไร่นะคะ